แต่พระโพธิสัตว์ อย่างผู้บำเพ็ญบารมีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็จะทำโดยที่ มันไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกช่วยแล้วช่วยอีก เมื่อเขาบำเพ็ญบารมี ความอดทนจะสูงนะ เพราะมันบางทีมันมองข้ามภพข้ามชาติ มันไม่ใช่อัตภาพเดียวนี่ อัตภาพเดียวก็ทำให้สำเร็จ นั้นพระโพธิสัตว์เนี่ยจะมองหลายภพหลายชาติ นั้นเขาก็จะทนได้ ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาก็ทน เพราะเขาทำบารมีไง เพราะชีวิตมันก็อย่างเนี้ยมันมัน มันเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องตายมันหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นี่พระโพธิสัตว์จะเข้าใจ แต่ระบบการเกิด ยังมีกิเลสก็จะเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกอย่างนี้แหละ นะเกิดมาในชาติหนึ่งมันทำอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็สั่งสมไป นะเนี่ยเรียกว่าการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ มันนับชาตินับภพไม่ได้ คือ เนี่ยมันยังบารมีอย่างอย่างน้อยที่สุด ก็เรียกว่าปัญญาธิกะ ต้องสี่อสงไขยแสนกัป นะ วิริยะธิกะ แปดอสงไขยแสนกัป สมาธิธิกะ ต้องสิบหกอสงไขยแสนกัป นะ นั่นมันคือคือต้องใช้เวลา แล้วอสงไขยอ่ะ กัปเนี่ยมันนับปีไม่ได้นะ แต่จะนับว่าเออมันกี่ปีกี่ปีเนี่ยมันมันมันไม่ได้ นะ ตัวเลขมันไม่พอ มันนับไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันมันนานเท่าไหร่ เห็นไหมจนนับไม่ได้ มันกี่ กี่ร้อยล้านกี่พันล้านกี่ล้านล้าน มันล้านล้านมันก็ยังนับได้อยู่นะแต่นี่มันนับไม่ได้ นะ แต่กลับนับปีไม่ได้อสงไขยนับกลับไม่ได้ เนี่ยมันนานแค่ไหนอ่ะ นั้นการบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมันจึงโอ้ต้องใช้บารมีเยอะ งั้นการบำเพ็ญบารมีอ่ะ คือการทำอินทรีย์ให้แข็งแรง มันก็ทำเหมือนกับเราทำอย่างนี้แหละ แต่ บารมีโพธิสัตว์ก็ที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธะเนี่ย มันมากกว่าเยอะมันต้องหลาย นับ การเกิดไม่ได้ นะ นั่นเนี่ยช่วงอย่างนี้เราบางที เราป่วยจิต เราจะแข็งแรงได้ไง มันก็ต้องศึกษาธรรมะบ้าง ให้รู้จัก ว่าเออมันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละนะ แต่การศึกษาที่มันมันจะช่วยให้ แก้ไขอะไรได้ ทีนี้มันโอ้โหมัน มันมากอะ ต้องใช้เวลาบางที ยิ่งช่วงนี้ต้องใช้เวลาหลายหลายปีเลยเนาะ เพราะโดยเฉพาะเนี่ยมัน ทำให้ชีวิตมีความสุขอะ อย่างกับเนี่ยเรา เป็นสาวกอย่างเนี้ย เรามาพบพุทธศาสนาแล้ว ศึกษาไม่เยอะ ไม่ต้องทำบารมีเยอะ นะ คือ มาพบเนี่ยเรา ถ้าเราเราทำตามคำสอนในพุทธศาสนา ทำศีลให้มีกำลัง ทำสมาธิให้มีกำลัง ทำปัญญาให้มีกำลังเนี่ยมันสามารถปล่อยวางได้ในอัตภาพเดียวนะ นั่นบางทีเรา ก็บอกว่าเนี่ยต้องให้เข้าใจเรื่องของกรรม นะ เพราะเราไม่เข้าใจเนี่ยชีวิตมันจะผิดพลาด กรรมคือการกระทำ บางคนก็ มันรู้แต่มัน มันรู้ไม่ชัดอ่ะ นะ รู้แล้วไม่แก้ไข คือรู้ไม่ชัด ปล่อยให้เป็นเป็นตามเวรตามกรรมอย่างนั้นมันบางทีมันไม่ใช่ มันต้องใช้สติ ใช้ปัญญา นะ เนี่ยที่เรามาเกิดพบพุทธศาสนาเนี่ย มันต้องใช้สติ ใช้ปัญญานะในปัจจุบัน จะไป ก็บอกว่าตามเวรตามกรรม ตามเวรตามกรรมมันก็ เนี่ยเหมือนกับพวก ที่ ไม่คิดอะไร นะ นั่งเมื่อลอย คือ ปล่อยให้มันผ่านไปวันๆนึงไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไร ชีวิตนั้นมันหมดไปวันๆเอง แต่เราจะเป็นมนุษย์อยู่แค่นั้นหรือ เห็นไหม มันก็เปล่าประโยชน์ดิ ในการการมีสติ มันไม่ใช่สักแต่ว่าให้มันผ่านไปแค่นั้น ก็บอกว่าทำสักว่าทำ ทำแต่ให้มันให้มันรู้อะ ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เห็นไหมเนี่ยมันต้องศึกษาอย่างนี้ด้วย ให้เรารู้ว่าตอนนี้เราทำอะไร มันเป็น มันเป็นบุญหรือเป็นบาป เป็นบาปเราอย่าทำเห็นไหม นี่มันมันจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นบุญเป็นบาป เราก็ต้องอาศัยการศึกษา การทำบ่อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆเรามาอยู่ที่วัด เราก็จะ ได้ฝึกทุกวัน เพราะมันมันอยู่อย่างนี้เนี่ย การพบปะพูดคุยกับคนที่นอกข้างนอกมันก็น้อย นะ แล้วเรามีแต่กิจกรรมก็ มันไม่มาก ทุกวันทุกวันเราก็ทำอย่างนี้แหละ ทำจนเราชินกับ ชีวิตประจำวันของเรา นะ เนี่ยเหมือนกับช่วงเนี้ยบางคนรู้โดนกักโควิดจะเดือดร้อน อย่างนั้นมาบอกว่าเนี่ยพระนี่อยู่ที่วัด อย่างนั้นมาอยู่มาสี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะ ก็ใช้ชีวิตอย่างเนี้ย เหมือนกับขีดวงอยู่อ่ะ นะ เออก็บอกว่าติดคุกกันนาน แต่อย่างเนี้ยมันมัน มันไม่ใช่โดนจองจำเนาะ แต่มันอยู่ในลักษณะที่เรา ควบคุมอะ ว่าเออ เรา ทำกิจกรรมอะไรที่มัน แต่ ไม่เกินกำลัง เราก็ใช้ชีวิต เออมันอย่างนี้มันก็ดีแล้ว นะไม่ต้องไปรับรู้อะไรเยอะ นะบางที เราคิดว่าเออมันต้องรู้เยอะๆรู้แล้วเราใช้เป็นไหม รู้แล้วใช้ไม่เป็นก็เป็นทุกข์มา รู้เยอะๆแล้วก็ ฟุ้งซ่าน เห็นไหม มันมีความรู้เยอะๆแต่เราก็เอามาใช้เป็น เฉพาะอย่างแค่นั้นแหละ มันไม่ใช่โอ้ยรู้ทั้งหมดแล้วมันก็ใช้ทั้งหมด รู้ทั้งหมดแล้วก็พูดทั้งหมด บางทีมันก็ไม่ใช่ นะเนี่ยมันมาบอกว่าเนี่ยโยม เออ รู้อะอะไรก็รู้อะไรก็รู้แต่ไม่ต้องพูดทั้งหมดหรอก พูดที่มันจำเป็นก็พอ เห็นไหมบางทีก็นิ่งบ้างเฉยบ้าง พูดที่มันเกิดประโยชน์ แต่ส่วนมากแล้วมันจะพูดเพื่อให้มันสะใจเอง นะ เห็นไหมทำอะไรด้วยความสะใจเนี่ยมัน มันก็พูดไม่หยุดดิ เหมือนกับโยมบ่นอย่างเงี้ย บ่นไปทั้งปีแต่มาโยมจะบ่นทำไมพูดแล้วพูดอีกอยู่นั่นแหละ เรื่องอะไรที่มันแล้วมันก็ต้องแล้วไปบ้าง เห็นไหม มันไม่ใช่โอ้เก็บมา กี่ปีก็ยังเก็บอยู่อย่างนั้นกี่ปีก็ยัง พูดอยู่อย่างนั้น เอาเรื่องใหม่ใหม่ๆมาพูดบ้างสิเก็บเรื่องเก่ามันบ้างรู้จักเก็บบ้าง แต่อย่างนี้เรียกว่าควบคุมอารมณ์ นะ เนี่ยเรียกว่าให้มอง อย่าเอาเรื่องอดีตเข้ามาเยอะ อย่าเอาเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงมาคิดอะไร มันจะจบได้ไง นะ เนี่ยทางพระก็ยังบอกว่า ต้องมาปัจจุบันหน่อยปัจจุบันคืออะไร คือเวลาเนี้ยหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ นะทำไมจึงต้องรู้จักลมหายใจเข้าลมหายใจออก เพราะมันขณะไง ขณะลมหายใจออกก็รู้รู้ละ รู้จิตมันเป็นกุศลหรืออกุศล จิตมันเป็นอกุศลก็ละซะ นะจิตมันเป็นกุศลก็ทำให้มัน มีกำลังขึ้นเกิดบ่อยๆนี่คือการประพฤติปฏิบัติ เนี่ยมันก็น้อมเข้ามาสู่ศีลสมาธิปัญญาแหละ นะ อกุศลมันเกิดแล้วก็ละเร็วๆกุศลที่ยังไม่เกิดก็ให้เกิดขึ้น แล้วจะทำยังไงที่จะให้กุศลมันเกิด นี่ไงก็จึงต้องมาถึงการ ชีวิตประจำวันของเราไง หลับตาบ้างนั่งบ้างเดินจงกรมบ้างไม่ต้องไปสนใจใคร เห็นไหม คือไม่ต้องไปมองใคร เนี่ยเหมือนกับอยู่ที่วัดเนี่ย มันทำให้เรา นิ่งขึ้น นิ่งจากอกุศล เห็นไหม มันก็น้อมเข้ามาสู่ศีลสมาธิปัญญานี่แหละ นี่เรียกว่าการ บำเพ็ญบารมี ทำบารมีทำไม เพื่อเป็นพระโพธิสัตว์ที่เป็นสาวกไง เพราะจริงๆแล้วเรียกว่าโพธิสัตว์ทั้งนั้นแหละการเพื่อจะตรัสรู้นี่ เราจะเป็นพระโพธิสัตว์ระดับไหน ระดับสาวกระดับพระปัจเจกพุทธเจ้า ระดับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหม นี่เรียกว่าพระโพธิสัตว์ระดับไหน ระดับพระอรหันต์ก็เออไม่ต้องทำอะไรเยอะ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ต้อง เอ่อเป็นอสงไขยแสนกัปเหมือนกันเนาะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ถ้าเราเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยอย่างน้อยๆต้องสี่อสงไขยแสนกัป จึงจะตรัสรู้เป็นแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ชนิดที่เรียกว่าปัญญาธิกะได้ เห็นไหมอ่ะ นั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ เราก็สั่งสมเอา นะไม่ต้องไปสนใจใครหรอกเนี่ยนั่งหลับตาบ้าง เดินโยงกรมบ้าง ทำกิจวัตรอะไรของเราไปบ้าง เห็นไหม อย่างนี้เรียกว่าการเดินทางสู่ความสุขเนาะ ที่เราท่องท่องกันนั่นแหละเนาะ